ตกชะโดครับ ลองหมายตรงนี้ดูนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเจอรี่นะครับ พริ้มเจอรี่ สาย PE 4นะครับ คันใบสัน S2 ครับ รอกจีน ยี่กงชี้หลาง มาแล้วครับ โห มุดเข้าป่าแล้วนะครับ ปลากระเฉดนะครับ โห สู้กันตั้งนานครับ ยังไม่ยอมนะครับ ดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดฤดูกาลล่าชะโดครับ ตัวนี้ติดตะข่ายนะครับ เข้าไปติดตะข่ายข้างในด้วยนะครับ นี่ตะข่ายยังมีอยู่ในปากนะครับ